อ่ะดูเรื่องราวความรักของเหล่าดารากันบ้าง มีหลายคู่นะคะ มี2คู่ เขาบอกหวานให้โลกจำ เอาคู่แรกก่อนค่ะ คุณแต้วณฐพรกับไฮโซณัยประณัย ฉลองครบรอบ 6 เดือนที่คบหากันมา นี่พากันไปดินเนอร์ แล้วก็มีการลงรูปนะคะ โพสต์ขอบคุณด้วย บอก "It's been 6 months and I'm so happy you came into my life. Thank you at ปลาย P Happy Anniversary ค่ะ ก็เป็นการลงข้อความ 6 เดือนว่า6 เดือนแล้ว แล้วก็มีความสุขมาก ขอบคุณสุขสันต์วันครบรอบ มีแต่คนอิจฉา อีกคู่หนึ่งคุณใหม่ดาวิกากับคุณเต๋อฉันทวิทย์อันนี้เป็นการฉลองความรักครบรอบ 3 ปีกันล่วงหน้า ไปดินเนอร์บน rooftop ค่ะ แล้วก็มีการโพสต์รูปพร้อมแคปชั่น 1611 แต่สิ่งที่ทุกคนเขาไปจับตาดูก็คือที่นิ้วอ่ะ เนี่ยเห็นแหวนปะเนี่ย
อืม ยังไงยังไง
ยังไงคะ
<laughs>
นิ้วนางข้างขวาไม่รู้ว่าเป็นแหวนที่ทางฝ่ายชายให้หรือเปล่าหรือยังไงนะคะ
ครับ เออ
ยินดีด้วยค่ะ
ยินดีด้วยล่วงหน้ากันเลยใช่ไหม <laughs>
ใช่ค่ะ